ต้องช่วยกันหามจ้า
ยังอยู่นายบ้าง
อยู่ล่างไม่ไหวอยู่นะ แล้วทำไมต้องเอานี่ด้วยมัน อ้าว
เดี๋ยวอย่ามันหัก
โอ้ มาเยอะแยะ มาเยอะแยะ โอเค
ยับมาอีก เอา
โอเค ไป <laughs> ช่วยกันหามค่ะ เพราะว่าน้องใหญ่มาก ลงคลองลงคลอง อุ๊ย <laughs> ไม้มันยาวอ่ะพี่ <laughs> ก็เลยจะไปช้าหน่อย ฝนตกก็จะลำบากนิดนึง รถก็อยู่ รถมันลงมาไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันน้ำเฉอะแฉะเฉอะแฉะ อุ๊ยอุ๊ย ใกล้แล้วจ้า ใกล้จะถึงแล้ว จะถึงแล้วจ้า ถึงรถแล้ว ถึงรถแล้วค่ะแม่นาริน จอดค่ะพ่อน้อยจอด อ่า กว่าจะถึงค่ะ ถึงรถแล้ว หอบอยู่เหมือนกันนะคะ ยังเหลืออีกกี่ลาย สาม อีกสามลายที่ต้องแบกค่ะ โอ้ไม่ใช่หาม ช่วยกันหามสองตายาย เดี๋ยวก็ต้องช่วยกันยกขึ้นค่ะพ่อจ๋า เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนสักแป๊บ เดี๋ยวก็จะช่วยกันยกขึ้นรถนะคะ สองตายาย ช่วยกันหามจ้า